วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายนพรัตน์วัชรขจรกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ และผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่
ที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย
ยินดีต้อนรับสู่ เมืองพระแก้ว
จังหวัดแพร่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมต้อนรับนักกีฬาจาก สิบห้า จังหวัดภาคเหนือ ร่วมชม ร่วมเชียร์ การแข่งขันกว่า สี่สิบห้า ชนิดกีฬา ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เมืองแพร่เกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ แปด เวียงโกไสเกม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลาดไม่ได้กับพิธีเปิดการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ตระการตา ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ติดตามข่าวสารการแข่งขันได้ที่เพจ Facebook เมืองแพร่เกม และเพจเวียงโกไสเกม
ในหนึ่งวันเป็นระยะทางเท่าไหร่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน แล้วถ้ารถชนคุณ คุณขับรถชนคน คุณเดินตัดหน้ารถคุณ คุณหักหลบรถชนคันอื่น โอ้ยวุ่นวายวุ่นวือจริงเลย ไม่เป็นไรครับ เพราะรถทุกคันต้องมีประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สถานการณ์ต่างๆ ก็ดีขึ้น
คำเตือน หากไม่ทำมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ขับขี่ปลอดภัย อุ่นใจเมื่อมีพรบ คปภสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
รู้หรือไม่ว่าเหนือใต้เราเชื่อมโยงกัน ภาษาเจ๊เหหรือภาษาตากใบ เป็นภาษาถิ่นที่พูดกันในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเฉพาะตัวจากการผสมผสานระหว่างภาษาสุโขทัยโบราณ ภาษาใต้ และภาษามลายู ภาษาเจ๊เหจึงมีความโดดเด่นที่สำเนียงเนิบช้าและนุ่มนวล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญหาย ภาษาเจ๊เหจึงสะท้อนได้ว่าแผ่นดินไทยเหนือใต้เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี และความผูกพัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
โปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างแบงก์ชาติว่าจะช่วยติดตามเงินที่ถูกหลอกคืนได้ อย่าเชื่อเด็ดขาด อย่าโอนเงิน อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว หากมีข้อสงสัยติดต่อแบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
อย่าหลงเชื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อซ้ำอีกครั้ง แบงก์ชาติห่วงใยเตือนภัยการเงิน ย้ำอีกครั้ง แบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
ขับบ่ดื่ม ดื่มบ่ขับ ปลอดภัยตลอดการเดินทาง ด้วยความห่วงใยจาก สวทแปด FM เก้าสิบเอ็ด MHz
คุณกำลังฟัง FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่เสนอข่าวท้องถิ่น ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเตรียมสร้าง Wellness Center จังหวัดแพร่ให้บริการด้านแพทย์แผนไทยแก่ประชาชนในพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานเสน่ห์แพร่ Soft Power and จี ไอ ดันผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยในงานแพร่แข่งจด ครั้งที่สี่ พาณิชย์จังหวัดแพร่เตรียมนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจำหน่ายในงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดค่าครองชีพให้ประชาชน รัฐบาลจัดตั้งศูนย์ประสานงานรับส่ง ต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยบูรณาการทุกภาคส่วนช่วยเหลือภาคใต้ เรือหลวงจักรีนฤเบศรเปิดโรงครัวพระราชทานลอยน้ำปรุงอาหาร สามพัน ชุดส่งเฮลิคอปเตอร์ช่วยผู้ประสบภัยสงขลาต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเตรียมสร้าง Wellness Center จังหวัดแพร่ให้บริการด้านแพทย์แผนไทยแก่ประชาชนในพื้นที่ คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดแพร่และตรวจเยี่ยมสถานที่ก่อสร้างศูนย์ Wellness Center จังหวัดแพร่ที่ตำบลแม่ยางตาลอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอนุมัติจัดตั้งศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดแพร่เพื่อให้บริการตรวจรักษาประชาชนด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยปัจจุบันให้บริการผู้ป่วยนอกคลินิกยาเสพติดและนวดแผนไทยมีจำนวนผู้ป่วยที่มารับบริการตั้งแต่เปิดศูนย์เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งหมื่น คนแล้วมีรายรับรวม สิบห้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท โดยศูนย์ Wellness Center จังหวัดแพร่ที่จะดำเนินการก่อสร้างจะเป็นที่ตั้งของศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อตรวจรักษาให้บริการผู้ป่วยในเขตสุขภาพที่หนึ่ง แปด จังหวัดภาคเหนือและเป็นที่ตั้งโรงงานแปรรูปสมุนไพรภูมิภาคซึ่งในประเทศไทยมีเพียงภาคละหนึ่งแห่งขณะนี้ทางกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างและเตรียมพร้อมเพื่อดำเนินงานตามแผน ทั้งนี้ Wellness Center จังหวัดแพร่จะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของคนจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงอีกทั้งจะช่วยสร้างรายได้จากการปลูกสมุนไพรเพื่อป้อนให้กับโรงงานแปรรูปสมุนไพรสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้กับประชาชนในจังหวัดแพร่ต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานเสน่ห์แพร่ ซอฟต์พาวเวอร์ แอนด์ จี ไอ ดันผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยในงานแพร่แข่งจดครั้งที่สี่ วันนี้ที่บริเวณลานเพลินอีซูซุแพร่ อำเภอเมืองแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เสน่ห์แพร่ ซอฟต์พาวเวอร์ แอนด์ จี ไอ ภูมิปัญญาล้านนาแพร่แข่งจดครั้งที่สี่โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคหนึ่งจัดขึ้นในกิจกรรม แพร่เผยแพร่อัตลักษณ์ภูมิปัญญาชุมชนเพื่อเชื่อมโยงช่องทางการตลาดภายใต้โครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้วิสาหกิจรายย่อยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งเสริมผู้ประกอบการสุรากลั่นท้องถิ่นในจังหวัดยกระดับคุณภาพและสร้างการต่อยอดสู่เครื่องดื่มใหม่ระดับสากลพร้อมทั้งเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดแพร่ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างสร้างอัตลักษณ์และโอกาสทางการตลาดให้กับอาหารพื้นถิ่นและผลิตภัณฑ์ชุมชนด้านอาหารของจังหวัดแพร่สู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยตามนโยบายรัฐบาล ภายในงานมีกิจกรรมอาทิบูธจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นอาหารไทยผลิตภัณฑ์อาหารจากชุมชนการแข่งขันทำลาบพื้นเมืองการประกวดบาร์เทนเดอร์การแข่งขันทำอาหารจากส้มโอแพร่คอนเสิร์ตการกุศลและกิจกรรมส่งเสริมการขายอีกมากมายจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสเสน่ห์เมืองแพร่และอุดหนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น พาณิชย์จังหวัดแพร่เตรียมนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจำหน่ายในงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดค่าครองชีพให้ประชาชน นายสุภสรรค์สินชูศรีพาณิชย์จังหวัดแพร่เปิดเผยว่าจังหวัดแพร่ได้กำหนดจัดงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ภายใต้แนวคิดอวดของดีบ้านฉันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ช่วงที่มีวันหยุดยาวหลายวันซึ่งจะมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานและการออกร้านจากหน่วยงานต่างๆ โดยในส่วนสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ได้เตรียมนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดมาจัดจำหน่ายภายในงานเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยโดยเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาพิเศษ เจ็ด ชนิดหลักได้แก่ไข่ไก่ น้ำมันพืชปาล์ม น้ำมันพืชตราองุ่น น้ำตาลทราย ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และปลากระป๋อง นอกจากนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์พื้นที่จังหวัดแพร่ยังได้ร่วมจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจสมเด็จพระพันปีหลวงนิทรรศการ เอส ดี จี จังหวัดแพร่การประชาสัมพันธ์ภารกิจกระทรวงพาณิชย์และการให้คำปรึกษาแนะนำบริการต่างๆ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่จึงขอเชิญชวนประชาชนเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคธงฟ้าราคาประหยัดภายในงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ รัฐบาลจัดตั้งศูนย์ประสานงานรับส่งต่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์บูรณาการทุกภาคส่วนช่วยเหลือภาคใต้ รัฐบาลได้ประกาศจัดตั้งศูนย์ประสานงานรับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบูรณาการความช่วยเหลือจากส่วนกลางและเร่งส่งต่อไปยังพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์อุทกภัยในหลายจังหวัด โดยรัฐบาลได้มอบหมายให้พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ทำหน้าที่กำกับดูแลควบคุมและประสานงานทุกภาคส่วนเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วทั่วถึงและต่อเนื่องใช้พื้นที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเป็นจุดรับรวบรวมและคัดแยกสิ่งของบรรเทาทุกข์โดยศูนย์ตั้งอยู่ณพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติถนนพหลโยธินกรุงเทพมหานครทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นรวบรวมและคัดแยกตามประเภทเตรียมลำเลียงยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์กู้ภัย และประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอาสาสมัครเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้โดยเร็วที่สุด เรือหลวงจักรีนฤเบศรเปิดโรงครัวพระราชทานลอยน้ำปรุงอาหาร สามพัน ชุดส่งเฮลิคอปเตอร์ช่วยผู้ประสบภัยจังหวัดสงขลา วันนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าหลังจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ทอดสมอบริเวณชายฝั่งจังหวัดสงขลาเมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมาวันนี้โรงครัวพระราชทานบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเริ่มทำงานมาตั้งแต่เช้ามืดโดยกำลังพลประจำโรงครัวได้จัดเตรียมอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มจำนวน สามพัน ชุดเพื่อส่งมอบให้ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยในหลายจุดที่การสัญจรทางบกยังเข้าถึงได้ยากโดยได้จัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือทำการลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ดังกล่าวขึ้นบินในช่วงเช้าของวันนี้แล้ว กองทัพเรือจะเดินหน้าทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้เร็วที่สุดและจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ดิฉันนางประภาราแต้กุลนะคะ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพ แห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตั้งแต่ดิฉันได้ทราบข่าวการสวรรคตของพระองค์ท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกเสียใจ เพราะตลอดชีวิตของดิฉันที่ผ่านมานะคะ ดิฉันเห็นพระราชกรณียกิจของท่านที่พระองค์ท่านนะคะได้เสียสละเพื่อประชาชนชาวไทยนะคะ แล้วก็ได้ทำพระราชกรณียกิจติดตามองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ ตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็กจนถึงณตอนนี้ได้ซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจของท่าน และขอให้พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้านางสาวมยุรีเครือใจจากจังหวัดแพร่รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เสียแม่หลวงของปวงชนชาวไทยเฮาไป และก็จะได้นำพระราชดำรัสที่แม่หลวงปวงชนชาวไทยเฮาได้ทรงสอนไว้นำมาปรับใจในชีวิตประจำวันเจ้า
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนร่างทรงท้ายซอย
แม่แม่เมื่อกี้มีตำรวจมา เห็นว่ามาจับป้าที่เป็นร่างทรงท้ายซอยบ้านเราไปแล้วอ่ะแม่รู้ยัง
ฮะ มาจับองค์แม่ได้ยังไงอะอาทิตย์ก่อนแม่ยังไปขอหวยเขาอยู่เลย เขาเลยให้แม่ซื้อเครื่องรางมาอุ้ยไม่อยากจะโม้
โอ้ยโกหกทั้งแพเมื่อกี้เขายอมรับแล้วด้วยนะ ว่าเขากุเรื่องขึ้นมาเอง ว่าติดต่อกับองค์แม่อะไรนั้นได้อ่ะ แม่โดนเขาหลอกแล้ว
ตายนี่แม่โดนหลอกเหรอเนี่ยโหเครื่องรางก็ตั้งแพง
การที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสในความเชื่อ ความศรัทธา หรือความรู้สึกของคนที่เดือดร้อน หลอกลวงเอาเงินในรูปแบบของค่าครู ค่าวัตถุมงคล หรือค่าพิธีกรรมต่างๆ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับเงินไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ดีโดนซะให้เข็ดมาหากินกับความเชื่อของคนแบบนี้ได้ไงหืยงวดเนี้ยฉันจะไปหาเลขเด็ดจากที่ไหนล่ะเนี่ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
จังหวัดแพร่ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในชื่องานอวดของดีบ้านฉัน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ภายในงานพบกับนิทรรศการผลงานจากทุกภาคส่วน การออกร้านของดีเมืองแพร่ การออกสลากกาชาดการกุศลพร้อมชมความงดงามของงานสีสันสวนสวยเมืองแป้ Colorful Garden in แพร่ สองพันยี่สิบห้า และงานมหกรรมไฟล้านดวง ไฮไลท์สำคัญการประกวดนางสาวแพร่ ตำนานความงามที่หวนคืนเวทีอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ เชิญร่วมสัมผัสเสน่ห์เมืองแพร่ในมิติใหม่ ตลอด สิบ วัน สิบ คืนแห่งความสุข ในงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่ และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผมยะได้
น้องก็ย่าได้
ลุงกะยะได้
เปิ้นก็ย่าได้ ป้าก็ย่าได้
บ่ว่าเป็นไผก็ยะได้เพื่อฮื้อบ้านเมืองเฮาสดใสไร้หมอกควัน งดเผาตอซังฟางข้าววัสดุเหลือใจ๊จากการเกษตร กิ่งไม้ใบหญ้างดการเผาป่าเพื่อล่าสัตว์ งดการเผาขยะตามบ้านเฮือน
งดเผา ลดปัญหาหมอกควัน หมู่เฮาจ่วยกันยะได้ เพื่อลมหายใจบริสุทธิ์ของกูคน
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันขอให้ประชาชนยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็น ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ขออภัยครับ หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนแล้ว อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ส่งผลให้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนพายุไซโคลนซินยานได้เคลื่อนออกห่างออกไปและปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ อากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทัศนวิสัย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบ กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้วัดได้ ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้วัดได้ สิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น พระสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ธนชัยสุวรรณกาศ อ่าน